จะกล่าวถึงแก้วต้องโถทั้งสามนาย นี่เรามาอยู่ป่านี่แก้ว เออ แก้ว แก้ว โอ้ แหมเรียกอีตาย เพื่อจะหาของขายแก้วนะ แต่สิ่งนั้นมันไม่มี เกิดมาต้องอดทนไอ้โถนะ เรามันจนนัก เออโถ โอ้ ความอัตคัดก็มีนัก นึกแล้วสุดจะบัดสีนี่แก้ว แก้ว แก้ว เออ แก้ว โอ้ แหมขับพลางเรียกพลาง ความอัตคัดก็มีนักนี่ กูนึกแล้วสุดจะบัดสี เข้าป่าหาของขายแต่สิ่งนั้นมันไม่มี เกณฑ์เต็มที่นั่งปรึกษา ว่าจะทำกันอย่างไร เกิดมาจนทุกข์เหลือทนนะพลตำรวจ ว้า เรื่องศักดิ์ศรีไม่มีโอ้อวด พลตำรวจบุญน้อยด้อยค่าลือ แม่มกลอนไรคุ้นคุ้น คุ้นคุ้น เออ กูก็จ้าคุ้นคุ้น กลุ้มใจนักหลงรักลูกสาวนายพัน เธอเดินผ่านผมทุกวัน เก็บไปฝันแล้วงมงาย เอาแล้วไหนมึงรู้ปรือล่ะว่ากลอนกูลงพันนั้น มือเพลงใจตัว แต่ปีจริงไงปีนี้พาเพลงมาหลอกกูแล้ว เพลงเราก็ต้องกันแล้วเพลง แล้วชอบจริงไอ้โถกว่าป้าเรื่องขับกลอนนี้ ไอ้โถ เออ ขับไม่เป็นละมึงขับทำไรโถ ขับไม่เป็นละขับไซน้องเดน แล้วเดนซื้อกูใจบวชที อ๋อ ปี้อยู่ปะนั้น มึงขับกลอนไอ้โถ มึงขับไม่ดีนะ นู่นอาจารย์ทวี พรเทพ อาจารย์เรามาจากพัทลุงนะ มานั่งกับปาฏิมานมาอัดซีดีคืนนี้นะ มึงแต่แหลงระเบิดเสียชื่อถึงอาจารย์วีนะ กูบอกก่อนนะ ขับไม่เป็นละมึงขับทำไร ขับไม่เป็นละขับไซ ไอ้โถ แล้วชอบจริงไอ้แก้วกว่าป้าไอ้โถ เรื่องขับกลอนนี้ หันวันก่อนไปเล่นคอน ไปเล่นแต่คอน ไปเล่นคอน ไปถึงก็ตาเพลงบอกสุรินทร์มั่ง เพลงบอกไรต่อบอกไรก็ขับไอ้โถ หันเนอะ ชอบไอ้โถกับเพลงบอก โอ้ กูชอบแล้วกับเพลงบอก หัน เออ แล้วตั้งให้มึงเลือก มึงชอบเพลงบอกไรมากกว่าเพื่อน เอาตายกูเลือก เออ กูเลือกเพลงบอกเหนียวหลาม แหม หรอย อันนั้นหรอยละเพื่อน <laughs> แต่เหนียวหลามสักบอกเลย โปกกันตั้งแควก แควก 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 อุ้ย หรอยความสุข หักเลยจุ่มน้ำตาล หักเลยจุ่มน้ำตาล เฮ้ย หรอยตัว อยากหนมจีน อ๋อ แหม ผีอยู่ปานนั้นจริงไอ้โถ บ้ากันแล้วชอบจริงไอ้โถกับแหลงเรื่องกิน นี่กูไม่ชอบเลย ไม่อยากอยู่แล้วไอ้โถ กูไม่ชอบ แต่มันชอบแหลงเรื่องกิน โอ้ย โถนี่ แล้วกลางวันไหนแกได้แหลงเรื่องกิน ถึงกลางคืนก็นอนเบอแล้วทีนี้ อันคืนวาซือก็ฝันก็ปอกกล้วย เย็ดแม่มนอนแจ้งไก่กูรุ่งเพก คอยไอ้โถ จริงไอ้โถ เหมือนนั้นจริงนั่นแหละ อันเดียวแกกูฝันว่ากูได้ปอกกล้วย ใช่ แต่ฝันว่าได้กินกล้วยกันรากกันหมดพุง อันนู้นโถ แล้วติดเจ๊งเอาแกตายดู ใช่โถ สันน่ะฝันกูฝันว่ากูปอกกล้วยแก่นะ แล้วน้อยปอกกล้วยแก่พรือ กล้วยแก่มันปอกไม่ออกเลยแก เจิดเปรตแล้วว่า อันนั้นมึงเท่านั้นนะต้องกวงนักว่ามึงลุย พรือ คืนวาซือแรงว่า นอนนอนว่าใจลมพัดเข้ามุ้งกินอยู่รุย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  ก็แล้ว ผีเลยยกขึ้นแล้วไอ้โถเอาเกงในกูไปกินแต่เสกหนึ่งแล้ว ไอ้โถกินเกงในมึง เออ ใช่โถ สันน่ะฝันกูฝันว่าได้กินโรตี อ๋อ นี่มึงฝันว่าได้กินโรตี เออ ขึ้นกางเกงในแก้วใกล้ๆ โรตีกูมุดมิดมุดมิดขึ้นปอนเสก แล้วย่าจบจริงไอ้ผีนี่กว่าป่ะ แล้วชอบจริงไอ้โถกับเกงในคนชาย ใช่โถ เดี๋ยวได้ชอบกินเกงในคนชาย ไอ้สัตว์นั้นใส่ไข่ล่ะ แล้วไหนใส่ไข่พรือ กางเกงในแกมนุ่งใส่ไข่ละของมัน ละร้อย เอาของใส่ไข่น่ากินนั้น เห็นเลยโรตีใส่ไข่นั้นตั้งหลายบาท มันคิดเบลอเบลอจริงไอ้โถนี่ พอละผีจริง นี่ก็เลือนตั้งโหลคล้าแล้ว โลดถึงตอนปลาเลยแก รอยเสียงว่าเสื้อในคนหญิงไอ้โถไปกินหมด ไซโถได้กินเสื้อในคนหญิง ไอ้สัตว์นั้นใส่ดมนะ อ๋อ ใส่ดม เออ ของไรใส่ดมน่ากินนั้น กางเกงในคนหญิงมึงกินแต่กันละตายเปรต ความไอ้สัตว์นั้นใส่เคยเค็ม แต่งได้ตายโหง เจอผีครันกว่าแบบ เดี๋ยว เดี๋ยวแล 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 เข้ามาเถอะ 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 เดี๋ยวแล เดี๋ยวแล เข้ามาเถอะ โถ่ครับ เด็กแม่มเที่ยวว่าลานแล้วแล้วกู แม่เปรตนี่ยกขึ้นได้ ผีนี่ยกว่าน จัดเปรตกันว่าเพื่อน ไอ้ทองก็แบ่งให้ตายไอ้ผม ได้กริชมันเดี๋ยวผมยกวันหนึ่งเหยียบเล่ชั่วโมง แม่มยกให้กันแหละต้องกับกริชทำกับข้าจันนี่ ไอ้โถก็เหมือน ได้ลูกขวานเฮียนมาหน่วย ไอ้ผมก็ด้ามขวานทำกับทางคำ ถึงทางคำก็จริงก็ว่าแต่ว่าแกนมันปีนนั่น แม่มยังกันไอ้โถแกนคำ ชาติผีกันกว่าปะ แล้วผีจริง เออ นี่ไก่โถเคยคบก็คบกู แต่กูคบแล้วครับ ไซกูไม่ชอบเลยไก่โถ ไซสาเหตุที่กูได้ติดทหารเกณฑ์เหมือนเย็ดแม่มปล่อยโถ อ๋อ นี่มึงติดทหารเกณฑ์แล้ว ติดทหารเกณฑ์แล้วครับ แล้วมันพรือ กาบันเดแกคุยหลายครั้ง กูนี่ไม่อยากไปเกณฑ์ทหาร กาทีนี้กูถามไอ้โถ ไอ้โถ ทำพรือนี่กูไม่อยากไปเกณฑ์ทหารนี่น้อง ไอ้โถว่าพรือ ไอ้โถว่าพันนี้ ไอ้ทอง ถ้ามึงไม่อยากไปเกณฑ์ทหาร มึงจัดการถอนฟันให้หมดทั้งปาก รับรองแหลกคนฟันหักก็ไม่เอา ทีนี้กูก็ตามไอ้โถเลยครับ พร้อมได้เพื่อนข้างบ้านกูคนหนึ่งกัน อันนี้